ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการวิเคราะห์นะครับ ส่วนตัวชอบครับตัวชอบนะครับวันนี้ผมชอบนะครับขอสัก2คนนะครับให้กับ FC แฟนคลับนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ ภายในสนามมวยนานาชาติรังสิต ศึกเพชรยินดี พฤหัสที่ 22 เมษายน พ.ศ. 2564 นักมวยก็ตรวจรับคัดกรองโควิดกันหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ทีมงานของโปรโมเตอร์นะครับ นี่ครับ หัวหน้าคณะพี่เลี้ยงรอนักมวยลดน้ำหนักครับเป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสที่ 22 เมษายน คู่แรกครับเจ้าพญาไฟครับ เจ้าพญาไฟมันลดปอนด์อะไรนะครับ ปอนด์นิดๆปอนด์หนึ่งเจ้าพญาไฟมาลดปอนด์หนึ่งนะครับปอนด์จุดหนึ่ง แต่เช้าครับมาดูพวกพี่เลี้ยงหัวหน้าคณะกันก่อนครับ นี่พี่วีรพลนะครับวีรพลสหพรมยอดมวยครับ พี่วีครับ พี่วี นักชกใจเพชรนะครับวันนี้พาลูกชายมาครับนะครับเป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับทักทายหัวหน้าคณะนักมวยนะครับ บรรยากาศนักมวยก็วิ่งลดน้ำหนักนะครับภายในสนามมวยนานาชาติรังสิตนี่เจ้าพญาไฟนะครับ นี่ก็เจ้าฟ้าประธานฟ้าประธานดับรันสารคามรถเหล็กนออนุวัฒน์ยิม วิ่งผ่านหน้าผมไปเนี่ยครับนี่ครับ มาเกินกันทุกคนนะครับไม่มาพอดีก็เจ้าฟ้าลิขิตครับ ไม่ฟ้าลิขิตมาพอดีมันช่างผ่านไปแล้ว นี่ก็เจ้าลาวีลูกสวนนี่ครับคู่สองรายการครับ คู่ชกนี่ผ่านไปแล้วครับฟ้าลิขิตดับรันสารคาม นี่คู่เอกของรายการครับอีกฟ้าหนึ่งครับฟ้าประธานปอเพชรไข่แก้วนะครับ เป็นบรรยากาศเช้าๆครับ
สวัสดีครับมิตรรักแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับปิดตาชั่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับศึกเพชรยินดีนะครับพฤหัสที่ 22 เมษายน พ.ศ. 2564 ก็รับชมได้ทางช่อง True for You หมายเลข 24 นะครับตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป หรือถ้าไม่สะดวกดูทางทีวีก็เปิดโทรศัพท์นะครับมือถือนะครับแท็บเล็ตที่พกพานะครับเปิดมาที่ Facebook นะครับมวยเด็ด789 หรือว่า Facebook ทางเพจ เพชรยินดีมวยไทยทาง YouTube มวยเด็ด789นะครับรับชมได้นะครับ ครับก็จะถ่ายควบคู่กันไปนะครับ4คู่นะครับวันนี้ก็เป็นจัดแบบระบบปิดครับ จัดแบบระบบปิดนะครับ ครับมาดูคู่ที่1ของรายการครับสิงห์คีรีทิชวานนท์นะครับพิกัด102 ปอนด์นะครับก็จะเจอกับเจ้าพญาไฟสิงห์เนวินกาลาสินนะครับ ครับสิงห์คีรีนี่ก็เป็นมวยจากภาคใต้นะครับ เป็นมวยจากภาคใต้เคยมาโชว์ฟอร์มมาหนึ่งครั้งครับต่อยกับเจ้า ลูกเจ้าไทยแลนด์นะครับกับตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับวันนั้นก็ต่อยกันสนุกนะครับสิงห์คีรีก็ได้ความเก่านะครับเบียดเข้าป้ายไปส่วนเจ้าพญาไฟนี่ก็เคยมาโชว์ไว้หนึ่งครั้งเหมือนกันครับแพ้ให้กับเจ้าพญาพึ่งแอด อึ่งอุบลแอดทีจี789ที่เวทีนี้เหมือนกันครับครับ เจ้าสิงห์คีรีนี่ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเก่านะครับเล่ห์เหลี่ยมดีนะครับส่วนเจ้าพญาไฟเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายฝังแทงซ้ายนะครับเป็นเด็กจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็เป็นอีสานเจอใต้ใต้เจอใต้เจออีสานเนี่ยแหละครับนะครับต้องติดตามนะครับคู่แรกนี่เป็นอะไรที่มันพลิกไปพลิกมานะครับสำหรับศึกเพชรยินดีช่อง 2 for you นะครับครับคู่นี้ก็ถือว่าสิงห์คีรีนี่อาจจะได้กระดูกได้ความเก๋าต่อยมาเยอะกว่าหน่อยนะครับ ก็แต่เสียเปรียบรูปร่างนะครับเจ้าพญาไฟนี่จะได้ลอยนะครับก็ต้องติดตามครับคู่แรกครับเป็นอะไรที่พลิกไปพลิกมานะครับ ครับคู่ที่2ของรายการฟ้าลิขิตดาบลันสารคามนะครับวันนี้จะเจอกับลาวีลูกสวนต่อหนักให้1ปอนด์ครับฟ้าลิขิตต่อให้กับเจ้าลาวี1ปอนด์นะครับฟ้าลิขิตนี่ไฟสุดท้ายนี่มาโชว์ฟอร์มที่เวทีรังสิตครับสะดุดแพ้เจ้าชนะศึกต่อสุรัตน์ไปก็แบบว่าเร่งแล้วนะครับแต่เร่งไม่ผ่านครับครับส่วนเจ้าลาวีลูกสวนนี่ก็มาโชว์ฟอร์มสวยงามครับ ชนะน็อกเจ้าชูธงนะครับที่รังสิตชูธงเกียรติจัดชัยชนะคะแนนเชอรี่โยธาลักษ์มวยไทยที่เวทีรังสิตนะครับ ก็เป็นมวยที่ต้องบอกว่า เจ้าฟ้าลิขิตนี่ได้หายใจแล้วนะครับได้หายใจแล้วก็โชว์ฟอร์มไปแล้วด้วยนะครับก็เป็นมวยที่ฝีมือดีนะครับจังหวะฝีมือดีแล้วก็จับในนะครับส่วนเจ้าลาวีนี่เตะขาต่อยหมัดฝีมือครบเครื่องครับนะครับฟันศอกรุนแรงนะครับเก๋าเหลี่ยมดีอาวุธหนักครับ นะครับก็ต้องติดตามครับ3ยกเนี่ยครับ กินเจ้าลาวียากครับเจ้าลาวีนี่กระดูกมวยผมเห็นไหมเด็กๆนะครับถือว่าเป็นมวยที่ มีกระดูกมวยดีครับนะครับส่วนเจ้าฟ้าลิขิตนี่ก็เป็นพี่ชายแท้ของเจ้าฟ้ามีชัยดาบลันสารคามนะครับ ก็ต้องจับตาเหมือนกันครับคู่1คู่2ก็บอกแล้วครับเป็นอะไรที่มันชอบพลิกไปพลิกมาครับสำหรับศึกเพชรยินดีนะครับครับ มาดูคู่ที่3ครับโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับลูกชายของพี่เจริญทรัพย์เกียรติปันช่องนะครับพี่วีนะครับก็เป็นมวยพื้นเพนะครับเป็นมวยพื้นเพที่อยู่จังหวัดปทุมธานีเจ้าของพื้นที่นะครับวันนี้นะครับค่ายก็อยู่ที่คลอง3นะครับ ครับไฟสุดท้ายของโฟวินนี่ก็โชว์ฟอร์มไว้ที่ช่อง 2 for you เนี่ยแหละครับชนะเจ้าองซานนะครับองซานสอจิตพัฒนาหรือองซานเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ ก็วันนั้นก็ต่อยกันสนุกครับเบียดไปเบียดมาครับที่ต่อยกับองซานนะครับโฟวินนี่เป็นมวยฝีมือจัดนะครับ แล้วก็เป็นมวยฝาเขาครบเครื่องนะครับ เตะฝาต่อยฝาฝางหน้านะครับปั้มตีเหนียวบู๊ดุดันครับอาวุธปลายแข็งแรงนะครับเจ้าโฟวินนะครับ ส่วนเจ้า รถเหล็กครับวันนี้ก็จะเจอรถเหล็กนะครับรถเหล็กนออนุวัฒน์ยิมนะครับ รถเหล็กนี่ก็เป็นมวยสูงยาวนะครับ เป็นมวยสูงยาวมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายโต้แรงฝั่งหน้าแทงแหลมนะครับ หมัดศอกคมนะครับก็เป็นมวยปลายดีครับเป็นต้องบอกว่าเป็นมวยปลายดีนะครับเพราะว่าเป็นมวยเข่านะครับต้องเร่งปลายนะครับก็วันนี้จะเกาะติดเจ้าโฟวินหรือเปล่านะครับต้องติดตามครับคู่รองนะครับคู่รองคู่เอกนะครับโฟวินจะเจอกับรถเหล็ก ส่วนคู่เอกของรายการครับฟ้าประธานดาบลันสารคามนะครับ เด็กจากจังหวัดขอนแก่นแต่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยดาบลันสารคามจังหวัดมหาสารคามก็เป็นมวยที่ รูปร่างดีครับรูปร่างดีมวยซ้ายสูงยาวเข่าแหลมนะครับฝังหน้าเสียบแหลมปั้มตีแข็งแรงบู๊ดุดัน นะครับใจนี่บอกเลยว่าเกินร้อยครับเด็กคนนี้นะครับก็เป็นมวยที่ การสื่อสารจะยากหน่อยครับเพราะว่าหูแกจะไม่ค่อยได้ยินนะครับแกพูดได้น้อยนะครับเป็นเด็กเป็นมวยที่พูดได้น้อยนะครับก็มีฉายาอยู่อะไรนะเพชฌฆาตไร้เสียงนะครับครับฉายาของเจ้าฟ้าประธานดาบลันสารคามนะครับ ครับวันนี้ก็จะเจอกับฟ้าประธานเหมือนกันครับฟ้าประธานเดอะไรเฮาส์นะครับหรือว่าปอเพชรไข่แก้วเนี่ยแหละครับฟ้าประธานนะครับ ก็มาโชว์ฟอร์มไป2ครั้งครับสวยงามครับไฟแรกมาก็ชนะน็อกเจ้าเพชรวันชัยวสังวภัยไปในยกที่3ด้วยศอกนะครับแล้วก็มาชนะครั้งสุดท้ายนี่ก็ชนะเจ้านรินเดชไหทองคำนะครับที่เวทีมวยรังสิตแห่งนี้นะครับครับคู่นี้นะครับสนุกครับผู้เอกของรายการ ฟ้าประธานเจอฟ้าประธานครับ รูปร่างนี่อยู่ที่เจ้าฟ้าประธานแดงนะครับฟ้าประธานดาบรันสารคามส่วน ความเก๋านะครับผมว่าอยู่ที่ฟ้าประธานเดอะไลท์เฮาส์นะครับเกาะล้านนะครับเกาะล้านนะครับ เจ้าฟ้าประธานปอเพชรไก่แก้วนะครับ ไฟสุดท้ายนี่ก็เห็นแล้วนะครับโชว์ฟอร์มไม่สวยงามครับเจ้านรินเดชไหทองคำไปนะครับ ส่วนเจ้าฟ้าประธานนี่ก็สะดุดแพ้เจ้าเพชรสีทองสอศักกลินแชมป์มวยรอบ CP เมจินะครับสะดุดแพ้เจ้าแชมป์มวยรอบ CP เมจิไป ครับฟ้าประธานนี่สามฟอร์มหลังก็ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับ แต่วันนี้นะครับอาจจะมีจุดแปรผันก็ตรงที่ว่าไม่มีเซียนมวยเข้าชมครับเป็นระบบปิดครับฟ้าประธานเนี่ยครับมาโชว์ฟอร์มกับเพชรยินดีอยู่มา4ครั้งนะครับ4ครั้งมาครั้งแรกเนี่ยเจ้าฟ้าประธานชนะเลยครับชนะชัยครับเจ้าปราบปรามครับปราบปรามที่เด็ดโล่เงินจากไอ้ปราบปรามโชคบางแสนเนี่ยแหละครับนะครับวันนี้เป็นระบบปิดนะครับเพราะการสื่อสารรู้เรื่องครับมีคนสอนอยู่แค่ไม่กี่คนหรือคนเดียวเองด้วยครับ แต่เด็กเนี่ยครับเวลาคนสอนเยอะๆแล้วนี่เขาจะหล่นครับเจ้าฟ้าประธานเขาจะหล่นครับก็ต้องจุดแปรผันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับคู่นี้ครับแต่ส่วนรูปร่างนะครับหัวใจนะครับ เต็มร้อยครับเจ้าฟ้าประธานดาบรันสารคามครับต้องติดตามครับคู่เอกของรายการครับ ครับก็มาวิเคราะห์กันนะครับมาวิเคราะห์คู่มวยครับในรายการศึกเพชรยินดีระบบปิดนะครับพฤหัสที่ 22 เมษายน พศ 2564 สนามมวยนานาชาติรังสิตรับชมได้ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับช่อง True for You หมายเลข 24 ถ่ายทอดสดทาง Facebook ด้วยนะครับมวยเด็ด 789 เพชรยินดีมวยไทย แล้วก็ทาง YouTube มวยเด็ด 789 นะครับถ่ายควบคู่กันไปครับ ครับนี่ก็เป็น 4 คู่ของรายการนะครับสิงห์คีรีทิพชวานนท์นะครับเจอกับเจ้าพญาไฟพิกัด 102 แล้วก็คู่ที่ 2 รายการก็ฟ้าลิขิตดาบรันสารคามต่อน้ำหนักให้ 1 ปอนด์กับลาวีลูกสวน 122 123 นะครับคู่ที่ 3 รายการก็โฟวินนะครับโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ก็จะเจอกับ มวยสูงยาวครับรถเหล็กนออนุวัฒน์ยิม นะครับเป็นรองคู่เอกของรายการคู่ที่ 4 ของรายการครับฟ้าประธาน vs ฟ้าประธานฟ้าประธานไหนจะเข้าป้ายนะครับ แดงฟ้าประธานดาบรันสารคามมวยจากขอนแก่นนะครับส่วนเจ้าฟ้าประธาน ปอเพชรไข่แก้วนะครับ จอมเก๋านะครับมาโชว์ฟอร์มไว้สวยนะครับต้องติดตามครับฟ้าประธานไหนจะชนะครับนี่คือ 4 คู่ของรายการนะครับศึกเพชรยินดี ประจำวันพฤหัสที่ 22 เมษายน พศ 2564 ครับก็เป็นระบบปิดนะครับไม่สามารถให้ผู้ชมเข้าไปชมภายในสนามได้นะครับก็รับชมทางช่อง True for You หมายเลข 24 นะครับตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปมวยเด็ด 789 เพชรยินดีมวยไทยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการวิเคราะห์นะครับ ส่วนตัวชอบครับตัวชอบนะครับวันนี้ผมชอบนะครับขอสัก2คนนะครับให้กับ FC แฟนคลับนะครับถ้าชอบเลยนะครับชอบเลยก็ชอบไปที่โฟวินนะครับ รักนะโฟวินนะครับโฟวิน แล้วก็มาที่คู่เอกนะครับฟ้าประธานเจอฟ้าประธานนะครับถ้าตอนนี้ชอบนะครับชอบตามความฝีมือนะครับฝีมือก็อยู่ที่ฟ้าประธานน้ำเงินนะครับฟ้าประธานปอเพชรไข่แก้วนะครับ ชอบไปที่ฟ้าประธานปอเพชรไข่แก้วนะครับแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าเจ้าฟ้าประธานดับสารคามเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับระบบปิดครับ มันเป็นระบบปิดนะครับอาจจะพลิกไปพลิกมาได้ครับครับสำหรับ FC แฟนคลับนะครับ ทุกๆท่านนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ